ให้ตายเถอะทหารรักษาพระองค์เยอะอย่างนี้ เฮ้ย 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 ฮะ เฮ้ย โอ้โห อื้อหือ
เจ้าโจรน่าไม่อาย
ใครเป็นโจรกันน่ะ ข้าคือจอมยุทธพเนจรอันดับหนึ่งของเมืองหนานหวยอินจ้านเชี่ยวชาญเรื่องคนหายเงินหายสามีนอกใจ
ช้าหน่อยช้าหน่อย
แต่เท่า
ขาข้าโอ้โห เดินเหินไม่สะดวก
ใต้เท้าข้าถูกใส่ความใต้เท้า ใต้เท้าปล่อยพวกเราไปเถอะใต้เท้า
ใต้เท้า
พวกเราถูกใส่ความ
แต่เท่าเมื่อครู่ทำไมไม่ให้ข้าลงมือล่ะฮะแล้วตอนนี้เป็นยังไงจะกินก็ไม่ได้กินจะดื่มก็ไม่ได้ดื่มและถูกจับมาขายหน้าที่นี่อีก
นี่เจ้ายังจะพูดอีก ต้องโทษเจ้านั่นแหละไปแช่งพ่อของเศรษฐีเฉินทำจนเราขนาดจะกินข้าวก็ยังกินไม่อิ่มทำจนตอนนี้อาจารย์จะดื่มเหล้าก็ไม่มีหาเรื่องใส่ตัว
โทษข้าเหรอท่านจะโทษข้าอีกเหรอ
นี่ปล่อยนะเฮ้ย ฮะ
คิดถึงข้าแล้วเหรอ เฮ้ย
ถ้ายังจับจ้วงอีกดอกต่อไปทะลุปากเจ้าแน่
นี่นางสู้เจ้าไม่ได้
ข้ารู้นะ
คนที่เศรษฐีเฉินเชิญมางานเลี้ยงล้วนเป็นเศรษฐีเก่าที่มีชื่อเสียงในหนานหวยพวกเจ้าทั้งไม่รู้จักผู้ตายไม่มีความเกี่ยวข้องกับเขา แฝงตัวเข้างานมาเพื่ออะไรพูด
ใครบอกว่าข้าไม่มีชื่อเสียงข้าคือจอมยุทธพเนจรอันดับหนึ่งของเมืองหนานหวยเชียวนะเก่งทุกด้านสมบูรณ์แบบไม่มีงานเลี้ยงใดที่ข้าร่วมไม่ได้
พูดกับองค์หญิงให้มันดีๆหน่อยความตายอยู่ตรงหน้ายังปากแข็งอีก
องค์หญิง อ๋อ ที่แท้ท่านก็คือเทพอสูรชุดแดงผู้ว่าราชการแทน องค์หญิงสือชิวถงเหรอเนี่ย
เจ้า
องค์หญิง โปรดระงับโทสะด้วย พวกเจ้าสมกับที่เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของจิงโจวในปัจจุบัน แม้แต่ปากก็ยังเก่งขนาดนี้
เจ้าเป็นใครอีกอะ ราชบุตรเขยเหรอ
จอมยุทธหวิน ของสิ่งนี้ เจ้าคุ้นเคยกระมัง
ไหมเทียนหลัว
ข้าพบว่าศพนั่นถูกคนใช้ไหมเทียนหลัวควบคุม สังหารเศรษฐีเฉิน พวกเจ้าว่าทั้งเมืองหนานหวยคนที่ใช้อาวุธเช่นนี้เป็น นอกจากพวกเจ้าศิษย์อาจารย์ ยังจะมีใครอีก
ไอ้ยา จะพูดมั่วซั่วไม่ได้นะ การที่ใช้ไหมเทียนหลัวฆ่าคนเนี่ยพิสูจน์ได้แค่ว่าเกี่ยวข้องกับเทียนหลัว
หืม
เฮ้ยนี่ข้าออกจากองค์กรนานแล้วหลายปีไม่เคยลงมือเลยสักครั้ง
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เช่นนั้นก็ได้แต่ลำบากพวกเจ้าสองคนแล้ว ก่อนที่ความจริงจะกระจ่าง ฝืนอยู่ที่นี่ ไปก่อนสักสองสามวัน
ฮะ
เออเออ
เออเออคือเออเออ
ข้ายังพูดไม่จบเลยอะกลับมานะ เจ้าจะไปไหนอะ
เอ้ยเอ้ยนี่นี่มีเหล้าไหมถ้ามีนี่ข้ายังจะอยู่ได้อีกหลายๆวันเลยนะนี่จริงๆนะ
เฮ้ย เฮ้ยกลับมาก่อน
องค์หญิง
เอ้ยนี่
เฮ้ย
วินเมียศิษย์อาจารย์แม้เกี่ยวข้องกับคดีนี้
เฮ้ย
แต่ข้าน้อยคิดว่าคดีนี้
กลับมาก่อน
ยังมีเงื่อนงำอยู่
หมายความว่าอย่างไร
ตอนที่ข้าน้อยพิสูจน์ศพพบว่าศพนั้นคือหมอผีแห่งอินโจ กอบกับระยะนี้เศรษฐีเฉินมีเงินก้อนโตหมุนเวียน แม้แต่ครอบครัวเขาก็ยังไม่รู้เส้นทางการเงิน
วินเจ้าหรือ เงินก้อนโต
ขอรับ การตายของหมอผีคนนั้นก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในหมู่ชาวบ้านมาก ทุกคนต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าคำทำนายของโหรได้เริ่มขึ้นแล้ว บวกกับ
พูดมา
บวกกับฝ่าบาทไม่ออกว่าราชการนาน
เหลวไหลสิ้นดีจับตัวโหรที่ใช้คำพูดงมงายหลอกคนไว้ข้าข้าจะให้เขาดูซิว่าตัวเองทำนายอะไร
ท่านไม่อยากรู้จริงเหรอว่าใครให้เทียบเชิญพวกเรากันแน่ แล้วใครกัน ที่ผลักพวกเราเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรนะฮะ
เฮ้ยนี่ไม่เกี่ยวกับข้านะเขาต่างหากที่จะแหก
มีคนแหกคุกแล้ว
เฮ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะฮะ
คุกอ่ะช่วยด้วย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 
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้เละเทะเลย
เอ๋ เอ๋
ไม่รู้จริงๆว่าท่านกำลังวางแผนอะไรอ่ะท่านจะไปมะถ้าไม่ไปข้าไปแล้วนะ
โอ้โห
โอ้ยซดอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย อ่ะรับ อย่าลืมเอาเหล้ากลับมาด้วยล่ะ
รอข้ากลับมาจะพาท่านไปอย่างเปิดเผยเลย
โอ้ย
เฮ้ย
ลุกไม่ไหวเลยอะโอ้โหเจ็บเหลือเกิน
เฮ้ย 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 โอ้ เฮ้ยง่าย เฮ้ย เฮ้ย
จอมยุทธอิน รีบร้อนไปอย่างนี้ ไม่อยากดื่มชาสักหน่อยเหรอ
โลกกลมจริงๆเลยนะ
ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมข้าก็ไม่อยากเป็นศัตรูกับเจ้าจริงๆ
เจ้าคงไม่ได้อยากเป็นสหายกับข้าหรอกนะข้าไม่นิยมผู้ชายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย
อยู่นั่น
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
เร็ว
นั่นน่ะ ฮะ
ยิ่งสอนได้ไม่เลวเลยนี่
นี่พอหรือยังล่ะพอแล้วก็ไสหัวกลับไปเข้าคุกเสีย
โจรแซ่หวินหน้าไม่อายจับมัน
เฮ้ย วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
น่ะฮะ
ฮะอะไรอ่ะ
วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดหงคืนสู่นภาเขาคือเผ่าวิหก
ถูกต้องข้ายกย่องเพียงฟ้าจะไม่เป็นนกในกรงใครเด็ดขาด อ้า
ดูท่าเขาเป็นแค่วิหกมืดตามเข้าไป
รับทราบ
โอ้โห
โอ้
ดูแม่นางคนนี้สิ
ย
หินตกจากฟ้า
บอก ที่จะ
สวยมากๆเลย
นะ
เกิดมหาสงคราม
คนนี้จังเลยอะ
แผ่นดินเปลี่ยนราชวงศ์
ที่ก็ไม่ ไม่เหมือนเมียที่บ้าน
กองทัพวุ่นวาย
อยู่ไกลขนาดนี้
ผู้มีคุณธรรมรุ่งเรือง
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ขึ้นเป็นกษัตริย์
โอ้โห
ผู้เสื่อมคุณธรรมล่มสลาย
แบบนี้น่ะดีข้าดูได้ทั้งวันน่ะ
กษัตริย์วอดวาย
ใช่
อ๋อ ไปแล้ว
โอ้โหเนี่ยละลายแล้ว โอ้โหช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะ
ไปสิไปไปดูกันเลย
เชิญเลยจะเชิญเลย
ว่าไหม เสียดายที่ข้าลืมพกร่มมา
ทางนี้จะทางนี้
เปียกทั้งตัวเลย
ลองเลือกดูก่อนนะ
ตรงนี้หลบฝนอยู่รอตัวแห้ง
อย่าเพิ่งไปไหนล่ะ
รอฝนหยุดตก เจ้า ซื้ออะไรมา ถ้าอยากได้บ้าง
ซื้อของไหมจ๊ะ
ซื้อกันหรือไหม
ดีเลยดีเลย
ค้าขายหลายอย่าง
เสี่ยวหมิง
ฝนตกหาย
เฮ้ย เจ้าพ่อ
อะไรอ่ะ เห็นอะไรไหมเมื่อกี้อะไรแวบๆผ่านไปผ่านมา
เฮ้ยมีเลือดด้วย
กลิ่นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไร
จบกัน
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
นี่จับตรงไหนเนี่ยข้าตกใจหมดเลยเนี่ย โอ้เจ้านี่หุ่นดีจังนะ
แม่นางเสี่ยวหมิง
จอมยุทธบิน ท่านมาทำอะไรนะข้ากำลังอาบน้ำอยู่นะ
แม่นางเสี่ยวหมิงอย่าเข้าใจข้าผิดนะข้า ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากจะถามอ่ะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ อืม อืม
คราวก่อนท่านช่วยข้าหาจูเอ๋อจนเจอ ข้ายังไม่มีโอกาสตอบแทนท่านเลย
เจ้านี่เอง ที่เอาไหมเทียนหลัวไป
ช่วงเวลาแห่งความสุขสั้นนะ ทำไมต้องพูดเรื่องนี้ด้วย
คนที่สามารถเข้าใกล้ข้าและเอาไหมเทียนหลัวไปได้ก็มีแต่เจ้า
<laughs> มันน่ะ ชอบจับนก
เจ้าคือพูดสวาทใช่ไหมมีแต่พูดสวาทที่มอมเมาสติคนได้
ท่านบอกว่าถูกข้าทำให้ลุ่มหลง จริงใจหรือว่าจริงโจ้กันแน่
ทหารรักษาพระองค์ทางคดีผู้ไม่เกี่ยวข้องออกไปเดี๋ยวนี้หลีกไป พวกเจ้าสองคนไปค้นทางนั้น
รับทราบ
ท่านถูกพิษของสอนชิงอีมีแค่ต้องใช้สิ่งนี้แช่ตัวกลิ่นบนตัวถึงจะสลาย
บุญคุณใหญ่หลวงไม่ขอบคุณด้วยวาจา ข้าจะกลับมาหาเจ้า
ทหารรักษาพระองค์เยอะขนาดนี้ตามตัวคนเดียวยังไงให้หายไปแยกย้ายกันไปหา
หาต่อครับ
โอ้ โอ้ย เฮ้ย เสี่ยวหมิงนี่ชักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเสียจริงอะ ช่วยรักษาโรค ไม่เหมือนที่เทพอสูรชุดแดงนั่น <laughs> นางต้องคิดไม่ถึงแน่ว่าข้าจะกล้ากับสำนักสืบอิน โย้ยโจรปล้นสวัสดสมัยนี้ไม่ให้สู้ไม่ให้เสียกันเลยหรือไง
ถ้ายังพูดเหลวไหลข้าจะตัดลิ้นเจ้าเสีย
เหตุใดท่านเอาแต่คิดถึงลิ้นข้าล่ะ
เจ้า
เฮ้ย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 
อ้า
กรีดอีกแล้วเฮ้ยถ้ารอให้ข้าสวมเสื้อผ้าก่อนแล้วค่อยลงมือไม่ได้เหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โห โอ้โหโอ้ยโอ้โอ้
ข้าจะควักลูกตาเจ้า ข้าจะฆ่าเจ้า
เอาสิ ฮะ
หัวหน้าเขาหายไปแล้วขอรับ
อาคมลับที่ข้าลงไว้ประสอนชิงอีถูกวินจ้านคลายออกด้วยวิธีการบางอย่าง พอกลิ่นบนกายเขาหายไป นกเขาอินทรีก็ตามต่อไม่ได้
องค์หญิงรับสั่งให้แยกย้ายกันตามหาแต่ยามนี้องค์หญิงก็ติดต่อไม่ได้จะทำอย่างไรดีขอรับ
พวกเจ้าแยกกันที่ใด
ท่านไปถึงองค์หญิงชาติกำเนิดสูงส่ง ไม่รอแต่งงานออกไปสบายๆเอาแต่ออกมารบราฆ่าฟันแบบนี้ไม่กลัวตายเหรอ
ข้าเกิดในราชวงศ์ มีหน้าที่ดูแลบ้านเมืองประชาชนอย่างเจ้าจะเข้าใจอะไร
ใช่แล้ว ท่านคือผู้สนองลิขิตฟ้าส่วนข้าเป็นเพียงสามัญชน ข้านะ พึ่งพาตาเฒ่านั่นมาตั้งแต่ยังเล็ก หากใครคิดร้ายกับเขา ก็ถือว่าหาเรื่องข้าด้วย ดังนั้น ข้าจะต้องตามหาความจริงด้วยตัวเอง
เจ้ามีคนที่อยากปกป้อง ข้าก็มีคนที่อยากปกป้องเหมือนกัน